จากนี้ไปถึงสิ้นปี ต้องมาดูค่ะ ปัจจัยที่ support ค่อนข้างเยอะเลย ปัจจัยที่หนึ่ง เอส พี ดี อาร์ เข้ามาถือครองทองคำ สิบแปดจุดเก้า ตัน ถือเป็นยอดสูงสุดในรอบปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยที่สอง สภาบนปัดตกนโยบายการขอเพิ่มงบประมาณแผ่นดินของอเมริกา ปัจจัยที่สาม ประธานเฟดออกมาแถลงว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสองครั้ง ในเดือนตุลาและเดือนธันวา ทั้งสามปัจจัยเป็นปัจจัยหลักที่ผลักดันให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับขึ้น บวกกับ demand ในตลาด ใกล้ๆนี้มีเทศกาลดีวาลีซึ่งเป็นเทศกาลซื้อทองของอินเดียสูงค่อนข้างมาก ส่อให้เห็นว่าการซื้อทองคำในระยะนี้มีปริมาณที่ค่อนข้างสูง บวกกับปัจจัยที่มีสม่ำเสมอมา คือการที่ Central Bank ทั่วโลก liquidate ยู เอส dollar ทั้ง ห้า ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยเสริมทั้งนั้น เจ พี Morgan มีการคาดการณ์ว่าสิ้นไตรมาสสามเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นไว้ที่ สามพันแปดร้อย แล้วก็ขยับการคาดการณ์มาเป็น สี่พัน ไตรมาสหนึ่งปีหน้าจะมีโอกาสเห็น สี่พันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทองคำจะมีไปต่อค่อนข้างสูง